คำว่ามนุษยธรรมคือสิ่งที่ขาดแคลนที่สุดในกาซาเป็นสถานการณ์ที่ยังคงน่าเป็นห่วงครับเพราะเอลได้หนีจากสมรภูมิที่มีการปะทะจากฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสหนีตัวเปล่าทิ้งยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาลและหันเหไปกระหน่ำซ้ำที่พลเมืองผู้ไร้อาวุธและหนทางในการป้องกันตนเองรวมไปถึงการทำลายระบบสาธารณูปโภคและสกัดกั้นทุกความช่วยเหลือจากทุกประเทศทั่วโลกที่สามารถจะเข้าไปเยียวยาความเสียหายให้กับพลเมืองหรือการประคองชีพให้กับชาวกาซาได้ไม่ระยำทำไม่ได้จริงๆรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ทางตอนเหนือของกาซาขณะนี้พลเมืองกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มอย่างรุนแรงเนื่องจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของศูนย์พักพิงของพลเมืองกาซาโดยการกระทำของกองกำลังเอลการกระทำโฉดดังกล่าวได้ขัดขวางโอกาสในการมีชีวิตของชาวกาซาส่งผลให้ครอบครัวของพลเมืองต่างขาดแคลนน้ำสะอาดขณะที่เยาวชนตัวน้อยรวมถึงผู้สูงอายุก็ต้องทนกับความขาดแคลนความหิวโหยอย่างรุนแรงคำร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติได้สะท้อนผ่านการต่อสู้เพียงเพื่อรักษาชีวิตที่อยู่ในพื้นที่โดยเน้นย้ำถึงวิกฤตด้านมนุษยธรรมอันเลวร้ายในภูมิภาคครับและความพยายามในการปล่อยน้ำทะเลเข้ากาซาโดยการอ้างว่าเหตุผลเพื่อทำลายอุโมงค์ฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสนั้นหาได้ส่งผลต่ออุโมงค์ดังกล่าวตามที่กล่าวอ้างไม่ครับโดยผู้เชี่ยวชาญได้มีการกล่าวว่าการสูบน้ำทะเลจะปนเปื้อนกับน้ำจืดในดินแดนตรงนั้นทำลายน้ำจืดเพื่อให้มีผลกระทบต่อสภาพชีวิตของพลเมืองในกาซาเอลยืนยันในสัปดาห์นี้ครับว่ากองกำลังของเขากำลังสูบน้ำทะเลเข้าไปในเครือข่ายอุโมงค์ในฉนวนกาซาซึ่งเป็นวิธีการที่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระดับนานาชาติได้กล่าวว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศก่อให้เกิดผลร้ายแรงในระยะยาวเพราะนี่ไม่ใช่การตอบโต้ทางการทหารแต่เป็นการทำร้ายพลเมืองและทรัพยากรรวมถึงประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไม่ได้มีการยืนยันเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็ตามแต่ทางการเอลกลับมีเป้าหมายมานานแล้วที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพลเมืองชาวปาเลสและโต้แย้งด้วยความเท็จความหลอกลวงอ้างว่าอุโมงค์ดังกล่าวเก็บกระสุนและอาวุธไว้ตรงนั้นทั้งทั้งที่ไม่เคยพบยุทโธปกรณ์ดังกล่าวเลยในอุโมงค์แม้แต่ครั้งเดียวแต่แผนการสูบน้ำทะเลเข้าไปในอุโมงค์จะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับแผนของเอลในการช่วยเหลือเชลยที่อยู่ภายใต้การควบคุมซึ่งเป็นฝ่ายของตนเองเลยแม้แต่น้อยและอาจจะเพิ่มความหายนะให้กับเชลยอย่างหน้าตาเฉยนอกจากนั้นความโฉดทรามยังไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ครับมีการรายงานว่าพลซุ่มยิงของเอลได้มีการโจมตีใส่พลเรือนใกล้โรงพยาบาลนัสเซอร์ท่ามกลางการโจมตีในฉนวนกาซา ทางตอนใต้และทางตอนกลางในขณะนี้เลย มีผู้คนมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนได้ถูกอัดแน่นอยู่ทางตอนใต้ใกล้ชายแดนของอียิปต์ครับ ขณะนี้กองกำลังเอลกำลังเข้าใกล้พวกเขาแล้วด้วย อัลยาซีราได้มีการรายงานว่ากองทัพของเอลยังทำงานไม่หยุด มีการซุ่มดับชีพประชาชนในฉนวนกาซายังไม่จบในสิ่งที่เอลทำ ชาวปาเลสได้ถูกดับชีพขณะตักน้ำด้วยการโจมตีทางอากาศของเอลในเมืองกาซาโดยชาวปาเลสอย่างน้อย สิบสาม คนกำลังตักน้ำให้กับครอบครัวของพวกเขา ชุมชนนานาชาติต้องกดดันกองทัพเอลเผยชะตากรรมเด็กหาย ทีมรถพยาบาล พี อาร์ ซี เอส เวลาผ่านไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง นับตั้งแต่การหายตัวไปของเด็กหญิงชาวปาเลสที่ชื่อว่าฮินราจาบวัย หก ปี และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉิน สภาเสี้ยววงเดือนแดงอีก สอง คนในเมืองกาซา ยูซุฟไซโน และอัฮมัดอัลมัดฮูน ที่ไปช่วยเหลือไฮน์จากยานพาหนะที่ถูกโจมตีโดยรถถังของเอลในเมืองกาซารถถังของเอลได้มีการจัดการทุกคนในรถจนสิ้นชีพ ยกเว้นฮิลเจ้าหน้าที่ของ พี อาร์ ซี เอส ทั้งสองคนหายตัวไป เราขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศกดดันหน่วยงานที่ยึดครองให้เปิดเผยที่อยู่ของฮินและทีมงาน พี อาร์ ซี เอส องค์กรดังกล่าวระบุบนโซเชียลมีเดียครับ วีซัมมารดาของฮิลยังได้มีการยื่นอุทธรณ์ต่อองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศให้มีการค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเธอนอกจากนั้นบิลเกนได้มีการกล่าวว่าเอลไม่สามารถใช้วันที่ เจ็ด ตุลาเป็นใบอนุญาตในการถอดถอนความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้มีการเตือนมาในขณะที่วอชิงตันได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงที่สุดท่ามกลางการโจมตีในฉนวนกาซาทำใจนิดนึงครับ เวลาฟังข่าวจากสหรัฐท่านอาจจะมีความสับสนว่าหน้าอย่างหนึ่งหลังอีกอย่างหนึ่งแต่นี่ก็คือข่าวสารครับ ติดตามข่าวสารความจริงอีกด้านได้ที่ WayTNews กดแชร์ กดไลค์กดติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์ม หรือโหลดเพื่อโพสต์ต่อก็ทำได้ครับ เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTNews ครับ